สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะพาไปดูว่ากดกี่ครั้งถึงจะเข้าตลาดได้นะครับ ไปเริ่มกดกันเลย นะ หนึ่งครั้งเข้าไม่ได้นะครับ สองครั้งเข้าไม่ได้นะครับ สามครั้งเข้าไม่ได้นะครับ มันน่าตั้ง auto กดไหม ตั้ง auto กดเลยดีไหม เนี่ย auto เนี่ย เห็นไหมก็เข้าได้ปกตินะครับ เพราะฉะนั้นไอ้ที่โพสต์ไปนี่หยอกๆนะหยอกๆ เดี๋ยวเราจะไปหาบิงโกะกัน โอเคเนาะ นี่ครับบรรยากาศภายในตลาดก็จะเป็นประมาณนี้ มันจะมีทั้งหมด 5 Channel ด้วยกันนะครับเวลาเรากดเข้าเนี่ยมันจะเข้าที่ Channel 1 อย่างเดียวเนาะถ้าเกิด Channel 1 เต็มที่เหลือมันก็เต็มหมด นะครับมันก็เข้าไม่ได้ เหตุผลก็เป็นประมาณนี้เอง ไปละ